ชิ้นส่วนในรถยนต์ของเขาหรืออุปกรณ์ในรถยนต์ของเรานะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับลูกหมากครับ เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่อยู่ในรถยนต์เราเนาะวันนี้ผมจะแนะนำทุกท่านไปรู้จักกับลูกหมากทำหน้าที่อย่างไรและติดตั้งอยู่ตรงไหน หรือว่าการเสียหายไปอย่างใด เดี๋ยววันนี้ติดตามกันไปดูแล้วครับแล้วผมจะแนะนำให้ฟังครับผม ลูกหมากเป็นชิ้นส่วนสำคัญนะครับ ที่ทำหน้าที่ รับแรงกระแทกเป็นจุดหมุนเมื่อระบบช่วงล่างหมุน หรือเคลื่อนไหวตามแนวขึ้นลงของรถนะครับ หลายๆคนก็จะถามอยู่นะครับว่าลูกหมากนะครับ มีอาการเสียหายอย่างใดหรือว่าการใช้งานของลูกหมากเนี่ยมีอายุการใช้งานเมื่อใดนะครับหรือรูปแบบการเสียหายเนี่ยจะเป็นอย่างใดพ่อง วันนี้ผมก็จะบอกก็คือนะครับถามว่าลูกหมากเนี่ยเสียหายเกิดจากการใช้งานแน่นอนครับบอกว่าเขาใช้งานเวลาตกหลุมขึ้นขับรถทางโค้งหรือว่าทางลาดชันอย่างพวกนี้นะครับก็มีส่วนเกี่ยวกับการทำงานของลูกหมากอยู่แล้วนะครับ ลูกหมากทั้งปีกนกบนและปีกนกล่างนะครับ ทำหน้าที่นะครับรองรับแรงกระแทกที่เกิดขึ้นมาจากล้อ เวลาวิ่งบนทางถนนที่ถนนบาลาบเรียมนะครับ หรือขึ้นเนินหรือตกหลุม ลูกหมากคันชักนะครับ ก็จะมีหน้าที่นะครับ รับกำลังที่ถ่ายทอดมาจากแหลกพวงมาลัยนะครับ ในการขับเคลื่อนบังคับเลี้ยว แล้วก็จะซับแรงในการกระแทกเวลาเราขับรถเข้าโค้งนะครับ ถัดมานะครับ ลูกหมากแกนเล็กนะครับ ก็จะทำหน้าที่นะครับ ถ่ายทอดแรงจากพวงมาลัยเพื่อบังคับล้อครับ ถัดมานะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นจุดหมุนรับแรงกระแทก เพื่อยึดเหล็กกันโคลงให้นิ่งนะครับ เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่และก็การเข้าโค้งของตัวรถครับ ส่วนการเสียหายของลูกหมากก็แบ่งง่ายๆไปเป็น 3 ประเภทกันแล้วกันเนาะก็คืออันดับแรกก็คือที่พบเจอบ่อยที่สุดก็คือจะมีเสียงดังนะครับ เวลาลูกหมากตายของลูกหมากตายเนาะเวลาเขาขับรถโยกโค้งไปโค้งมาก็จะมีเสียงดังอาดเอียดอาดเอียดเนี่ยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับอย่างที่2ที่เจอก็คือจะเป็นยางกันฝุ่นของลูกหมากครับจะมีอาการฉีกขาดนั่นเองนะครับถ้ายางกันฝุ่นฉีกขาดเนี่ยก็จะทำให้เศษฝุ่นเศษดินเนี่ยเข้าไปในลูกหมากได้ในจาระบีในล้อลื่นของลูกหมากเนี่ยก็จะเสียหายเร็วเพราะฉะนั้นการล้อลื่นของลูกหมากก็จะมีก็ทำให้ลูกหมากเสียหายได้เหมือนกัน อย่างที่3ถัดมาก็คือลูกหมากหลวมนะครับลูกหมากหลวมนี่จะส่งผลมาตั้งแต่ศูนย์ล้อตัวมุมล้อการกินหน้ายางก็มีส่วนหมดนะครับเพราะฉะนั้นในการตรวจสอบของลูกหมากหลวมนี่ก็คือต้องเช็คการนำรถขึ้นลิฟต์หรือว่าการช่วยใช้แม่แรงยกขึ้นตรวจสอบงัดดูว่ามีการหลวมอย่างไรนะครับ ทั้งหมดนี้ทั้ง3อาการนี่ก็คืออาการของลูกหมากเสียนั่นเองนะครับ ถ้าลูกค้าสงสัยหรือว่ามีข้อข้องใจอย่างใดประการใดเนี่ยเกี่ยวกับลูกหมากนะครับ ก็เพิ่มเติมได้ในข้อความเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาตอบให้หรือว่ามีสงสัยในเรื่องอื่นประการใดในตัวรถเฮาอยากทำความรู้ใน ตัวไหนนะครับ ก็มาบอกได้เนาะแนะนำรถเข้าลูกค้ามาตรวจสอบได้ที่อีซูซุศาลาของเฮาเชียงใหม่ได้นะครับ อีซูซุศาลาเชียงใหม่ของเฮานะครับก็มีทั้งหมด 5 สาขานะครับ ที่นี่นะครับอีซูซุศาลาเชียงใหม่สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ แล้วก็ยังมีสาขาดอนจันทร์นะครับสันมะตอง จอมทอง แล้วก็สันทรายนะครับอีซูซุศาลาเชียงใหม่ครับที่เดียวจบครบวงจรครับเรียนเชิญนะครับผมอย่าได้ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ